ก็ตาม ที่บอกไปนะครับว่า ช่วงพรรษาปีนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาเบิ่งสถานที่ พระครูบาอาจารย์นะครับหลวงพี่ กุล ที่เอิ้นๆกันที่ได้มรณภาพไปช่วง กลางพรรษาที่ผ่านมานะครับถือว่าหนึ่งปี ประมาณหนึ่งปีละนะครับที่ท่านได้มรณะไป ประมาณประมาณหนึ่งปีเนาะ ที่ผมเฮ็ดคลิปไว้แต่พูดคุณ พรรษานี้ปรากฏว่า บ่มีพระมาอยู่นะครับเด้อบ่มีพระมาจำพรรษา แต่ก็มีฆราวาสญาติโยมญาติพี่น้องชาวบ้าน ของระดีนะครับหมู่ห้า เอ๊ะของระดีหมู่ห้ากับหมู่หยังเนาะ ผมจำบ่ได้นะครับ หมู่นี้เป็นหมู่บ้าน ที่ค่อนข้างสิมีความสำคัญอยู่คือกันนะครับนั่นคือเป็นหมู่บ้านสุดท้าย ของจังหวัดร้อยเอ็ด จากนี้ไปอันนี้ผมชี้ไปนี่คือทางด้านทิศใต้ นะครับไปนี่กิโลกิโลหนึ่งก็สิเป็นข้ามฝั่งไปจังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านที่เหลียวเห็นอยู่พูน ไกลๆ อันนี้ก็ประมาณกิโลหนึ่ง นะครับสองกิโลประมาณนั้นแหละนะครับอันนั้นคือเป็นของจังหวัดมหาสารคามแต่หม่องยืนอยู่นี่ คือเป็นของจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหมู่บ้านสุดท้าย ของจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับอยู่โซนทางด้านทิศใต้ ตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ดสุดท้ายละหมู่บ้านนะครับก็วัดแห่งนี้หรือว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็เป็นสำนักสงฆ์ สุดท้ายละนะครับของ อ่าอยู่อยู่ชายแดนระหว่างนี้นะครับเป็นชายแดนร้อยเอ็ดสารคามสุรินทร์ นะครับจากนี้ไปจังหวัดบุรีรัมย์ก็บ่ไกลนะครับประมาณจาก เขตบุรีรัมย์ก็ประมาณถ้าตรงๆไปก็ประมาณจาก ยี่สิบโลประมาณนั้นครับ หลวงพี่นุกุลท่านได้มรณะ นะครับก็สิคงสิจำกันได้นะครับจุดนี้คือจุดประชุมเพลิงเพิ่น นี่นะครับช่วง อยู่หน้าลานนี่แหละนะครับ เลยมาเบิ่งมามีโอกาสได้มาเบิ่งอีกเที่ยวหนึ่ง บ่มีพระมาอยู่นะครับ โดย ก็คงสิเกี่ยวกับเรื่องพระช่วงนี้ก็คงสิ บ่ค่อยมี อาจสิ โดยที่ว่า พระหน่อยเนาะพระครูบาอาจารย์ช่วงนี้ก็น้อยหน่อยทุกหม่องทุกวัดนั่นน่ะ บ่ว่าอยู่วัดใดก็แล้วแต่ ส่วนมากก็ ส่วนเป็นวัดหมู่บ้านวัดใหญ่ๆในหมู่บ้าน ก็สิมีประมาณจัก ห้ารูปหกรูปสองรูปสามรูปวัดละวัดละ รูปสองรูปนะพระ สมัยของมื้อนี้พระพระหายากนะครับ ยอมรับอยู่ตามชนบท บรรยากาศก็ยัง ยังคือเก่าอยู่นะครับ ความสะอาดก็พอประมาณหนึ่ง ที่หกก็สิหกด้วยหญ้าด้วยหยังแหน่ เป็นห้อยเพิ่นก็ติดแอร์ติดหยังไว้ก็ยังมีอยู่ จ้ะ มีฆราวาสญาติโยมมาอยู่พอประมาณหนึ่ง กับของ ทางหลวงพี่ก็อยู่ในห้องทางในนะครับทางใน อันนี้ก็เป็นกุฏิ ของน้ำ ก็ยังสะอาดหูสะอาดตาอยู่ นะครับประมาณหนึ่ง อืมยังสะอาดอยู่ ห้อง ห้องทางในนั่นก็เป็นห้องที่เพิ่น มรณะอยู่ในหั้น อยู่ในห้องทางในบ่มีไผอยู่เด้อครับ มีมีไผอยู่เพิ่นมรณะในหั้นก็ส่วน ญาติโยมสิมาพ้อก็ ประมาณจักมื้อหนึ่ง สองมื้อประมาณนั้นหรือจั่งใด ตามข่าวๆ เฮ็ดให้ ร่างกายแล้วก็ เปลี่ยนแปรรูปไปเพื่อสิได้ฌาปนกิจสิได้เผา สิได้ไปชุมเพลิง นี่แหละครับเอามาให้ พี่ๆน้องๆผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเป็น ฆราวาสญาติโยมผู้เคยร่วมทำบุญทำหยังนำกัน ได้รู้ได้เบิ่ง นะครับว่า สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็บ่มีพระพรรษา ปีหก หกแปดนี่บ่มีพระ มาจำพรรษาอยู่ในจุดนี้ เลยถือโอกาสนี้บอกกล่าวพี่ๆน้องๆนะครับผู้ที่ตามช่องของผมนี่ได้ รับทราบนะครับก็ต่างเที่ยวต่างนั้นไปนำวัดตามชนบทต่างๆโดยเฉพาะยิ่งกับสำนักสงฆ์ ที่มี เอกสารสิทธิ์ที่เพิ่นบริจาคให้ส่วนมากก็สิเป็นลักษณะแบบจั่งซี้หลายหม้องหลายบ่อน บางทีบางหม้องเพิ่นก็ เกิดมาเป็นหมู่ลูกหมู่หลานก็เอาคืนนะครับหลังจากปล่อยให้เป็นที่ ธรณีสงฆ์ไปแล้วนะครับก็เอาคืนเนื่องจากว่าเป็น ที่ของของตัวเพิ่นเองนี่คือปัญหา หลายๆหม้องหลายๆบ่อน ที่ทางเฮ็ดให้สำนักสงฆ์หรือว่าวัด ฮ้างโดยทั่วไป จากที่สาธารณะแล้ว ยังเป็น ที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ ที่ผู้เพิ่น สร้างได้มรณะจากไปหรือว่าบ่มรณะก็ได้หนีจากไปก็ เฮ็ดให้ผู้ที่เป็น ถือครองเอกสารสิทธิ์นี่ก็สิบ่ปล่อยวางมาง่าย อีกหนึ่งปัญหา ที่เฮ็ดให้ สำนักสงฆ์ฮ้าง นะครับ ติดตามกำนันบ้านทุ่งไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เริ่มต้นใหม่แล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ